รักซ้อนแทรกแซง เสียทีคู่แข่งอยู่ไป ไกลเขา พี่ไม่คิด
เสียงปรบมือครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจสักครั้ง
ใหญ่
กราบขอบคุณนะครับ
สิ้นศรัทธา น้องขอลาขายหน้าเธอคืนอยู่ไป ดูแลใจ ของพี่มาหลอกหลอน สัญญาแล้วมาทอดถอน ปลูกรักซ้อน ถอนรักนี้ชาตินี้ไม่มีแน่นอน ในคำที่เคยพร่ำวอนยามหนาวจะเฝ้ากอดนอนกลับมาทวน รักยังได้ ลงเถิดทูลยังสูญความดีชาติไม่มีไม่พอเจอกันมาผูกพันในฝัน ใจ ชาตินี้ ขอห่างไกล ชาติใหม่ขออธิษฐาน อย่าพบกัน เร็วมา ความรักกำมะลอ ขอที ชาติดียังมี หา หายใจไม่หมายวิวา หาเสื่อมศักดิ์ศรี สิ้นสุดกันที ชายชั่ว พี่มินตาจ๋า ทำไมพี่ถึงใจร้ายกับราตรีเหลือเกิน
ขอบคุณนะครับสำหรับ เจ้าของรางวัลนะครับ มอบให้กับแม่น้องฝ้ายของเรา รับบทเป็นราตรีนะครับเมียของแม่ทัพคำปลา หลังจากว่าเธอได้เสียนะครับจนเธอตั้งท้อง คลอดลูกแล้ว แม่ทัพก็ยังไม่มา นี่ครับ หัวอกของลูกผู้หญิง
แม่สัญญาเอาไว้ ว่าจะกลับมารับราตรีไปอยู่ด้วย จนป่าน ราตรีคลอดลูกชายให้พี่แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววที่พี่จะกลับมา พี่จะรู้บ้างไหม ว่าฉันจะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน เพราะถูกชาวบ้านติฉินนินทา ราตรีก็คงจะไม่เข้มแข็งพอที่จะมีชีวิตทนอยู่อีกต่อไปแล้ว แม่ตนจ๋า อย่าหาว่าลูกคนนี้ เป็นลูกที่อกตัญญูเลยนะจ๊ะ แต่ลูกคงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้จริงๆถ้าหากไม่มีพี่บนตา ลูกจ๋า หากแม้ว่าชาติหน้ามีจริง
ขอบคุณนะครับ
ขอให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกัน ส่วนชาตินี้ แม่ราตรีขอลาก่อนนะลูก จะเขียน จดหมาย บอกลา ว่าจะ อ่านจบ ลูกขอลา ไปเป็นศพ จะขอ หลบ ซ่อนเร้น ครั้นจะเอาลูกไปด้วย ก็เกรงจะสวยเพราะแม่ ฝากลูกรักไว้ ให้ดูแล เพราะเห็นว่าแม่ เลี้ยงเป็น ส่วนราตรี แม่ไม่ต้องรอ โลกนี้จะขอ ลา ตาย จะยอมเป็นศพ หลบหาย จะไม่ให้ใคร พบเห็น จะขอ เป็นศพ หลบเข้าวัด ให้เขา มัน ขึ้นเมรุ ลูกแม่
เหมือนว่าเธอจะหลั่งน้ำตากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ลาก่อนนะลูก
ก่อนที่เธอจะจากไปนะครับก็ได้เขียนจดหมายวางไว้ข้างลูก